สวัสดีครับวันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูนี่ครับ วิธีเปลี่ยนนี่ไฟหรี่นะครับที่ส่องทะเบียนนะครับไฟส่องทะเบียนนั่นเองนะครับของเจ้าตัวนิสสันมาร์ชนะครับจริงๆอ่ะนิสสันมาร์ชนิสสันอามิร่านะครับหรือตระกูลนิสสันโนตอะไรพวกนี้นะครับจะมีวิธีการเปลี่ยนที่เหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันทำง่ายทำยากขนาดไหนนะครับแล้วก็หลอดเนี่ยเป็นลักษณะยังไงไปลุยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกว่าเจ้าไฟส่องป้ายทะเบียนเนี่ยบางทีเนี่ย มันมองไม่เห็นหรอกเพราะว่าเราไม่ค่อยได้สังเกตกันเท่าไหร่นะครับบางทีเนี่ยเราต้องเปิดไฟข้างหน้าเนาะแล้วก็ลองมาดูว่าไฟตัวนี้มันเสียหรือยังนะครับของผมเนี่ยมันยังไม่เสียนะแต่ว่าพอดีมีเพื่อนๆเนี่ยเขาถามมาว่ามันเปลี่ยนยังไงนะครับเพราะว่า เนี่ยลองส่องดูนะครับ มันไม่มีน็อตล็อกเลย ครับเขาก็เลยสงสัยว่ามันถอดยังไงนะครับต้องถอดตัวนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าต้องแกะยังไงจริงๆอะครับมันทำได้ไม่ยากเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ดูนะ เนี่ยครับ ถ้าคุณส่องจากด้านล่างขึ้นไปอะตรงเนี้ย ฝั่งซ้ายมือของคุณอะมันจะมีล็อกอยู่นะครับเหมือนล็อกเปิดอะเนี่ยขยับได้เห็นไหมนะครับขยับได้เนี่ยตรงเนี้ยแค่ดันเข้าไปนะครับแค่ดันเข้าไปแล้วกดปลดล็อกแค่นั้นเองครับ นี่นะตรงนี้นะเห็นไหมมีล็อกเนี่ยเอานิ้วเนี่ยครับดันเนี่ยดันเข้าไปอย่างนี้ นี่แล้วก็แกะลงมาแค่นี้เองครับนี่ง่ายๆเลย นี่คือวิธีการเปลี่ยนนะครับหลอดไฟ ส่องป้ายทะเบียนนะครับของนิสสันเนาะเนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ยคุณก็แค่บิดเนี่ยนะบิด นิดเดียว เนี่ยครับเห็นไหมหลุดออกมาแล้วนี่ ตรงนี้หลุดออกมาแล้วแล้วไฟตัวนี้เป็นแบบหลอดเสียบเนาะเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับคุณก็ดึงออกมาแล้วก็เสียบกลับคืนนะครับก็คือคุณก็เอาหลอดตัวเนี้ยนะครับไปซื้อเนี่ยเอา ถอดตัวเนี้ยไปเทียบแล้วก็ไปซื้อใหม่ก็ได้นะครับจริงๆมันมีค่าอยู่ตรงนี้นะกล้องมันอาจจะมองไม่เห็นนะครับเนี่ยมันมีค่าอยู่ครับมันเป็นแบบหลอดเสียบนะครับดึงออกมาแล้วก็เสียบกลับเข้าไปคืนแค่นั้นเองครับทีนี้เวลาที่คุณใส่เนี่ย ก็ ทำเหมือนตอนที่ถอดออกมา ก็คือคุณก็เสียบเข้าไปนะครับพอเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็ลองเปิดไฟดูก่อนนะว่าไฟติดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมลอง test ให้ดูนะนี่นะครับเนี่ยก็แค่ลอง test ให้ดูนะครับเนี่ยลอง test ดูก่อนนะครับว่ามันส่องป้ายทะเบียนเราเนี่ยมันโอเคไหมเนี่ยอย่างเงี้ยครับมันจะมีหลอดอีกแบบหนึ่งเนาะมันมีหลายแบบอยู่นะหลอดพวกนี้ เขาจะมีหลอดลักษณะที่เป็น LED ด้วยนะแบบนี้ถ้าเป็นหลอดไส้แบบนี้ที่ผมซื้อมาใส่เนี่ยมันก็ หลอดหนึ่งประมาณ20 บาทครับ20-30 บาทนะครับถ้าเป็น LED เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ70 100ประมาณนี้แหละนะครับยังไงก็ลองเปลี่ยนกันดูนะครับไม่ได้ยากเลยวิธีการอย่างที่บอกครับก็แค่ปลดล็อกแล้วก็ดึงลงมาแค่นั้นเองครับก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไอ้ตัวหลอดเสียบอันนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเอามาปุ๊บแล้วคุณเสียบผิดด้านเนี่ยถ้าสมมุติว่าเสียบเข้าไปผิดด้านเนี่ยมันก็จะเปิดไม่ติดนะคุณก็ลองดึงออกมาแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าหลอดใหม่ๆเนี่ยมันก็จะไม่ขาดเนาะถ้าเสียบแล้วมันโอเคก็สามารถใช้ได้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเสียบแล้วมันไม่ติดครั้งแรกลองดึงออกมาแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ นะครับมันก็ใช้ได้ก็คือมันก็เป็นขั้วบวกขั้วลบปกตินี่แหละครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะเนี่ยตรงนี้เขาจะมีเงี้ยงอยู่เห็นไหมมีล็อกเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้ก็จะมีล็อก ใส่ให้ตรงล็อกแล้วก็บิด แล้วก็ใส่กลับคืนแค่นั้นเองครับ นี่คือวิธีทำง่าย ๆเลยนะครับ วิธีการใส่ก็ไม่ได้ยากนะครับ เวลาใส่กลับคืนก็ใส่ฝั่งที่เป็นฝั่งด้านขวาเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ดันล็อกฝั่งนี้เข้า เรียบร้อยครับ เห็นไหมนี่คือวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟส่องทะเบียน แบบง่ายๆนะครับ ของเจ้าตัวนิสสันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิสสันมาร์ชนิสสันโนตนิสสันอเมร่านะครับ ก็ลักษณะจะคล้ายๆกันนะครับ เปลี่ยนแบบนี้ถ้ายังไงก็ลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากเลย อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับช่องปริญญาพาลุยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำอะไรที่มันง่ายๆนะครับ สไตล์เราแบบนี้เสมอๆสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ